สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้มาเจอกันในช่องของก้องโกศัยนะฮะวันนี้เอาน้ำใส่ข้าวโพดนะ เป็นรอบที่2กันแล้วนะฮะหลังจากที่เราใส่รอบแรกกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับข้าวโพดเราใส่รอบที่2คราวนี้ เดี๋ยวก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ข้าวโพดแล้วนะเร่งมันให้เจริญเติบโตนะ เพราะว่าตอนนี้ข้าวโพดเราก็ มันไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่นะ ต้นมันแคละแก่นนะดูนี่คุณผู้ชมนะฮะ <laughs> ต้นแคละแก่นนะฮะก็ไม่เคยปลูกนะฮะเพิ่งเป็นปลูกเป็นปีแรกเนาะ ก็ยังไม่ชำนาญในเรื่องของการทำข้าวโพด นะก็ลองทำดูนะนี่ มันก็ยัง เรียกว่า ออกไม่ค่อยดีนะครับ แตกไม่ค่อยดีนะ การ ต้นออกไม่ค่อยดีนะคุณผู้ชมนะฮะ ก็เป็นปีแรกนะครับยังไม่เคยปลูกในเรื่องของข้าวโพดนะ ดูข้าวโพดเขางามงามนะฮะ มันก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยนะครับคุณผู้ชมนะ ข้าวโพด มีข้าวโพดหนานบังนะฮะ ดูเขาต้นงามนะฮะเขาเคยทำมาก่อนนะฮะเขาทำข้าวโพดมาก่อน แต่ผมไม่เคยปลูกนะเพิ่งจะลงเป็นปีแรกนะคุณผู้ชมนะนี่ เอาน้ำใส่นะฮะ น้ำใส่ข้าวโพดเสร็จก็จะเอาปุ๋ยนะฮะ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนก็จะเอาปุ๋ย เรียกว่า หยอดตามต้นนะ นี่ต้นมันก็มีต้นแดงๆบ้าง นะฮะ มันมีต้นอย่างนี้หมดเลยคุณผู้ชมเนี่ยถ้าต้นอย่างนี้งาม แต่มันก็จะมีต้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะ นี่มันก็จะมีต้นเล็กๆแดงๆนะสลับกันไป แต่ถ้าเป็นต้นอย่างนี้หมดก็ถือว่างามนะฮะ แต่ก็มีต้นที่แคละแก่นนะฮะคุณผู้ชมนะนี่ มีต้นที่แคละแก่น เราเอาน้ำใส่เสร็จ ก็จะเอาปุ๋ยใส่นะครับ เอาปุ๋ยใส่ตามแต่ละต้นนั่นเองนะฮะ ปุ๋ยก็แพงนะฮะ ช่วงนี้ เพราะว่าคนทำข้าวโพดเยอะ ปุ๋ยก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับคุณผู้ชมนะ แต่พืชผลทางการเกษตรนี่ก็ราคา ไม่ค่อยขึ้นนะฮะ ราคาก็ยัง เรียกว่า ถูกนะฮะยิ่งเป็นข้าวนี่ยิ่งถูก ข้าวโพดนี่แพงกว่าข้าวนะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะเนี่ย นี่ใส่น้ำไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะน้ำก็ ลงมา ข้างล่างแล้วลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงจะทั่วถึง นี่ น้ำลงมาตรงนี้ นี่แล้ว นะฮะ ใส่ตั้งแต่ตอน ประมาณเที่ยงๆนะครับ นี่น้ำลงมา ตรง แปลงนี้แล้วนะเดี๋ยวก็จะลงไปแปลงข้างล่างแล้วนะนี่ เดี๋ยวก็คงจะทั่วนะฮะ เป็นปีแรกนะปีนี้เป็นปีแรกที่ทำข้าวโพด ไม่เคยทำข้าวโพดเลย ส่วนมากก็จะปลูกถั่ว ลิสงนะครับแล้วก็ ถั่วเหลืองนะ ปีนี้ก็ลองทำข้าวโพดตามเขาดูนะฮะ มันก็ ไม่งามสักเท่าไหร่ นะ คุณผู้ชมนะฮะไม่งามสักเท่าไหร่แต่ก็เราก็จะ ใส่ปุ๋ยกันอยู่นะฮะ นี่ ใส่น้ำเสร็จเดี๋ยวเราก็ เรียกว่าหยอดปุ๋ย นะหยอดปุ๋ยตามต้น เพื่อเร่งให้มันเจริญเติบโตนะครับดูข้าวโพด นาข้างๆนะ เขาออกดีนะฮะ เขียว แต่ข้าวโพดผมนี่มัน <laughs> รู้สึกมันแคะแกนยังไงไม่รู้นะ นี่เทียบให้กันดูนะเดี๋ยวดูข้าวโพดนาข้างๆนะฮะ นี่ข้าวโพดผม มันก็จะไม่เป็นแถวเป็นแนวสักเท่าไหร่ ดูข้าวโพดเขานะฮะ โอ้ ต้นงาม <laughs> นี่เขาทำ มา 2-3 ปีแล้วนะข้าวโพดเขานี่ ติดกันนาผมเนี่ย เขาทำมา 2-3 ปีแล้วนะฮะผมเพิ่งทำปีนี้ เนาะมันก็ คนไม่เคยทำนะก็อาจจะไม่งามสักเท่าไหร่ แต่ไม่รู้ว่าปีหน้าแม่จะทำหรือเปล่านะฮะ <laughs> ปีหน้าอาจจะหว่านถั่วเหลืองหมด <laughs> เพราะว่าถั่วเหลืองก็ ไม่ต้องพ่นยาฆ่าแมลงนะฮะ พ่นแค่ฮอร์โมนอย่างเดียวนะ พ่นแค่ฮอร์โมนอย่างเดียว แต่ ข้าวโพด ต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ต้องใส่ปุ๋ย ต้องดูแล เป็นพิเศษ นะ แต่ถั่วเหลือง แค่พ่นฮอร์โมน เร่งการเจริญเติบโต ไม่ต้องพ่นยาฆ่าแมลงนะครับ ก็จะปลอดภัยต่อ คนทำนั่นเองนะครับ แต่ข้าวโพด ต้องพ่นยาฆ่าแมลง แล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยอีกนะฮะ มันก็จะ พ่นทั้งยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้านะฮะคุณผู้ชม มันก็จะอันตรายต่อคนทำนั่นเองนะครับ ปีหน้าอาจจะปลูก ถั่วเหลือง ร่วมกับถั่วลิสงนั่นเองนะ นี่ก็นำมา ฝากคุณผู้ชมดูแถวเขาจะสวยนะเขาพ่นยาฆ่าหญ้าด้วยนะ เขาจะพ่นยาฆ่าหญ้าด้วย นี่ พ่นยาฆ่าหญ้าแล้วก็ พ่นยาฆ่าแมลงด้วยนะนี่ดู แปลงถัดไปนี้ เขาพ่นยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงเป็นที่เรียบร้อยนะ พ่นปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยก็จะงามแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวก็จะลอง ไม่ใช่ลองสิ ต้องได้พ่น ยาฆ่าแมลงอีกนะฮะ แล้วก็พ่นยาฆ่าหญ้าอีก นะ ก็ลองดูนะฮะว่าผลผลิตจะออกมาเป็นอย่างไรก็ติดตามกันไปยาวๆกันแล้วกัน สำหรับ การทำข้าวโพดปีแรก ของนาผมสำหรับปีนี้นะครับ สำหรับ EP นี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะฮะ มีความสุข ทุกทุกท่าน สวัสดีครับ